วันนี้เอาเศรษฐกิจพอเพียงมาฝากค่ะ บวบนี้ปลูกเองนะจ๊ะ ปลูกแบบธรรมชาติและปลอดสารมาก สวนบวบที่บ้าน ลูกกระดกดกนะคะ เห็นแมลงผึ้งไหมคะ นี่ ช่วยผสมเกสร เดี๋ยวจะพาไปชมลูกบวบกันจ้ะ ว่าดกไหม กำลังเป็นลูกนะจ๊ะ แล้วมาดูวิธีการรดน้ำ อันนี้คือการเขาเอิ้นว่ายกค้างขึ้นเนาะ ให้เพิ่นสูงกว่าดิน เพราะบวบเขาชอบอยู่ที่สูง เรามาดูวิธีการรดน้ำแบบง่ายๆ เราใช้สปริงเกอร์ค่ะ นี่ไงสปริงเกอร์เรา ต่อด้วยท่อ PVC ไว้ตามร่องเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็เปิดสปริงเกอร์ บวบแฝดหรือเปล่านี่ อ๋อไม่ใช่นะคะ สองลูก พร้อมเก็บเลยเด้อจ้ะนี่ ที่เห็นขวดอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะ วิธีกำจัดศัตรูพืชค่ะ แบบปลอดสารพิษเลยเพื่อนก็เอาขวดมาเจาะเป็นรู ส่วนตรงกลางนี้จะใช้ใบอะไรใบกะเพรามัดไว้ข้างใน แมลงวันทองก็จะมาได้กลิ่นของใบกะเพราก็จะเข้ามาตามรูตรงนี้ เข้าตามรูตรงนี้ วิธีกำจัดแมลงวันทอง ไม่ให้มาทำลายพวกผลผลิตของเรา เห็นไหมคะนี่บวบ ลูกใหญ่ๆพร้อมเก็บแล้ว ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสปริงเกอร์น้ำ ต่อไว้ตามร่องน้ำ มาดูอีกมาดูอีก โอ้โห ลูกเต็มเลย บวบเป็นพืชเศรษฐกิจที่แบบ คนต้องการมากเลยนะคะ แบบคนชอบกินมาก เป็นบวบหอม กินกับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ เนี่ยต้นเขาอยู่แบบเนี้ย แล้วก็ทำ เขาเอิ้นว่าค้างนะค้างบวบ ไม้ไผ่มาต่อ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 กัน รดน้ำชุ่มฉ่ำ ที่บ้านไม่ได้มีแต่บวบนะคะมะละกอก็ดกมาก ดูโอ้โหลูกเยอะมาก สุดยอดของลูก ที่ต้นกล้วยที่เห็นอยู่นี่คือกล้วยหอมทองค่ะ นี่ก็กล้วยหอมทองค่ะ หอมทองที่บ้าน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ